ทุกสรรพสิ่งพระองค์พระเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์ในทุกสถานการณ์ขอบคุณพระองค์ สำหรับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราพระองค์พระเจ้าข้าเราสรรเสริญขอบคุณด้วยกันในนามพระเยซู อาเมน พี่น้องให้เรา ที่จะอธิษฐานเผื่อสำหรับพี่น้องที่ยังอพยพอยู่นั้น ขอพระเจ้าดูแลขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยแม้เขาไม่ได้มาร่วมนมัสการเชื่อว่าทุกคนก็ใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้า ข้าแต่พระบิดาในนามพระเยซูคริสต์เจ้าลูกอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่ได้ที่ไม่ได้มาร่วมนมัสการในวันนี้ลูกเชื่อว่าพระองค์สถิตอยู่ด้วยกับเขาทุกวันทุกเวลาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนพระองค์ทรงอยู่ด้วยเสมอพระองค์พระเจ้าข้าขอให้เขาได้รับพระคุณได้รับพระพร เช่นเดียวกันพระองค์พระเจ้าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน แห่งหนไหนก็นมัสการพระเจ้าได้พระองค์พระเจ้าพระองค์สถิตอยู่ด้วยท่ามกลางจิตวิญญาณของเราทุกคน ขอบคุณในนามพระเยซูอาเมน พี่น้องให้เราอธิษฐานเผื่อสำหรับ วันนี้เป็นวันพิเศษเนาะที่เราจัดงานเฉลิมฉลอง เนื่องในงานวันคริสต์มาสนะจะไม่มีพี่น้องมาร่วมด้วยเราก็ขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระองค์พระเจ้าข้า เราขอบคุณพระองค์เนื่องในงานวันคริสต์มาสที่เราได้จัดขึ้นในวันนี้ที่เราจะระลึกถึงพระคุณของพระเจ้าที่เรามีใจชื่นบานชื่นชมยินดีที่เรารอคอยหนึ่งปีมีครั้งเดียวพระองค์พระเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับวันพิเศษเหล่านี้พระองค์พระเจ้าข้าที่พระองค์ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายระลึกถึงวันประสูติของพระองค์โอ้พระบิดาพระเจ้าข้าไม่มีอะไรที่จะยิ่งใหญ่เท่ากับพระองค์แล้วพระองค์พระเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรักทรงเรียกทรงเลือกสรรข้าพระองค์ทั้งหลายให้มาเป็นบุตรของพระองค์พระองค์พระเจ้าข้าเราระลึกถึงพระคุณ ระลึกถึงการทรงไถ่ของพระองค์ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับความรอดได้รับชีวิตนิรันดร์ที่มาจากพระเจ้าเราทั้งหลายสรรเสริญขอให้งานวันนี้เป็นงานที่ดีเลิศเพื่อถวายเกียรติพระองค์ขอบคุณในนามพระเยซูอาเมน พี่น้องให้เรา ทุกคนที่เดินติดตามพระเจ้าเนาะ ให้ให้เราจะไม่ ชีวิตของเราจะไม่เหมือนเดิมเรารับการเปลี่ยนแปลงรับการสร้างใหม่ที่มาจากพระเจ้าชีวิตของเราจะเข้มแข็งขึ้นให้เราอธิษฐาน กับพระเจ้า ข้าแต่พระบิดาในนามพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์พระเจ้าข้า เราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่เราได้เชื่อฟังพระองค์และเดินติดตามพระองค์พระบิดาเจ้าข้าเราทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงใหญ่ยิ่งสูงสุดอยู่ท่ามกลางจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายไม่มีสิ่งใด ที่ลูกจะใฝ่หาแสวงหานอกเหนือจากพระองค์พระบิดาเจ้าเพราะสิ่งยิ่งใหญ่อยู่ที่นี่หมดแล้วพระองค์พระเจ้าข้าขอให้ข้าพระองค์ที่จะมีความเชื่อที่มั่นคงและก็เดินติดตามพระองค์ตลอดปีนี้จนถึงปีข้างหน้าพระองค์พระเจ้าข้าขอการเจิมขอการทรงนำตลอดปีนี้ ตลอดปีไปพระองค์พระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา พี่น้องให้เรามีพระใจเนาะพี่น้อง ให้เรามีใจยินดีที่จะประกาศข่าวดีข่าวประเสริฐของพระองค์เราสัญญาไว้กับตัวเราว่าหนึ่งปีเราจะ นำคนมาเชื่อพระเจ้าเราตั้งเป้าไว้ว่า จะเอากี่คนในปีหนึ่งหนึ่งนั้นให้เราประกาศออกไปแม้เขาจะเชื่อหรือไม่ก็ตามขอให้เรามีภาระใจตรงจุดนี้ ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสาธุการในองค์พระเจ้าสูงสุดในพระนามพระเยซูพระองค์พระเจ้าข้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ผู้ทรงรับแบกบาปของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์พระเจ้าข้าข้าพระองค์ทั้งหลายอยากเห็นผู้คนมากหลายที่จะมาเชื่อไว้วางใจพระองค์ให้เขาได้ยินข่าวดีข่าวประเสริฐของพระเจ้าให้เขาประกาศ ออกไปให้ข้าพระองค์ทั้งหลายประกาศออกไปให้คนได้ยินได้ฟังให้เขารู้ว่าความบาปเป็นผลร้ายแรงต่อชีวิตให้เขาหันกลับมาหาพระเจ้ามาคืนดีกับพระองค์อย่าให้เขาปฏิเสธพระคุณของพระเจ้าขอบคุณในนามพระเยซูอาเมน พี่น้องปีใหม่นี้พี่น้องต้องการ อะไรกับพระเจ้าขอให้พี่น้องระลึกเอาว่าอยากได้รับพระพรอะไรกับพระองค์ ข้าแต่พระบิดาในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เราทั้งหลายรู้ว่าพระองค์เป็นความหวัง เป็นที่พึ่งของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ข้าพระองค์ยังขาดอยู่ พระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้าจัดสรรจัดเตรียม ขอพระเจ้าเพิ่มเติมให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะอิ่มเอมเปรมปรี เพื่อข้าพระองค์รู้ว่าพระเจ้าเป็นแห่งพระพรของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์จะไม่หมดหวังไม่สิ้นหวัง แม้ข้าพระองค์จะเผชิญกับปัญหาอุปสรรคใดๆ พระองค์ก็ทรงอยู่ร่วมอยู่ด้วยกับข้าพระองค์ทั้งหลาย พระบิดาพระเจ้าข้า ขอให้ความรักของพระเจ้าเติมเต็ม ในจิตใจของข้าพระองค์ ขอให้จิตวิญญาณของข้าพระองค์เติบโตขึ้นจะไม่เหมือนเดิม ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ที่มาจากพระองค์ ขอพระองค์ทรงสร้างใจเราใหม่ ชีวิตใหม่ทุกวันทุกเวลา พระองค์พระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาตลอดปีนี้จนถึงปีข้างหน้า พระองค์พระเจ้าลูกอธิษฐานพึ่งพาพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา พี่น้อง อธิษฐานเผื่อคริสตจักรความหวังภูสิงห์เนาะพี่น้อง ยังเห็นผู้เชื่อใหม่ผู้สนใจที่จะมาร่วมด้วยมาผูกพันตัวในคริสตจักร ข้าแต่พระบิดาในนามพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้าเมตตา ทรงรวบรวมชีวิตจิตวิญญาณผู้คนมากมายทุกทั่วสารทิศ พระองค์พระเจ้าขอให้ผู้คนเหล่านั้นมีใจหิวกระหายมีใจแสวงหาที่เขาจะมาร่วมผูกพันตัวในคริสตจักรความหวังภูสิงห์ที่จะเห็นผู้คนมานั่งนมัสการมานั่งฟังธรรม เทศนาให้เต็มล้นที่นั่งพระองค์พระเจ้า ขอพระเจ้าช่วยเหลือลูกของพระองค์ให้การงานนี้สำเร็จเกิดขึ้นท่ามกลางผู้รับใช้ของพระเจ้า ขอบคุณในนามพระเยซู อาเมน พี่น้องให้เราอธิษฐานเผื่อผู้นำของเราเนาะ อาจารย์สัญชัยอาจารย์หมูหยอง ข้าแต่พระบิดาในนามพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้าอวยพร สำหรับผู้นำของเราอาจารย์สัญชัยอาจารย์หมูหยองพระองค์พระเจ้าข้าที่ได้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าที่เป็นผู้นำครอบครองคริสตจักรเป็นผู้บริหารคริสตจักร ขอพระเจ้าอวยพระพรให้ท่านมีกำลังกายกำลังใจ รับการฟื้นฟูใจที่มาจากพระเจ้ารับกำลังที่มาจากพระองค์ขอให้คริสตจักรเจริญขึ้นผ่านชีวิตครอบครัวของท่านพระองค์พระเจ้าข้าขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้มีความสุขความยินดี ในชีวิตในร่างกายในตลอดการธุรกิจการงานการค้าขายด้วยพระองค์พระเจ้าข้าขอให้ธุรกิจมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนพระองค์พระเจ้าลูกอธิษฐานเผื่อในนามพระเยซูเอเมนฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า ให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าเนาะสำหรับ สุดท้ายนี้ที่เราจะอยู่ร่วมกันนมัสการพระเจ้าขอพระเจ้าเจิมเราทุกคนในวันนี้ที่จะเห็นการสัมผัสแต่ต้องใจเรา ข้าแต่พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับ วันนี้ขอพระเจ้าเป็นองค์ประธานอยู่ท่ามกลางเราทุกคนขอให้เราได้พบพระเจ้าได้ยินเสียงพระเจ้าให้เรารับการเติมเต็มที่มาจากพระเจ้าไม่ว่าข้าพระองค์จะทำอะไรก็ตามขอรับการช่วยเหลือรับการ ช่วยกู้ที่มาจากพระเจ้าขอพระเจ้าประทานสติปัญญาในการรับมอบหมายหน้าที่ต่างๆในโปรแกรมวันนี้พระองค์พระเจ้าขอให้สำเร็จ ออกมาอย่างดีเลิศเพื่อถวายเกียรติพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน